อ่าครับ สวัสดีครับนักศึกษา ทีนี้สำหรับในเรื่องของตะกอนนะครับ ตะกอนเมื่อผ่านกระบวนการ ในเรื่องของการเกิด lithification ซึ่งก็จะมีการกลายเป็นหินนะครับ ก็จะมีการ deposition มี cementation แล้วก็เกิดกระบวนการ compaction อ่าซึ่งจริงๆ เดี๋ยวทีนี้นักศึกษาไปเรียนไปแล้วนะครับ ก็คือตะกอนพวกนี้นะครับอ่านักศึกษาจำตะกอนทั้งหมดนี้นักศึกษารู้แล้วว่าตะกอนมีอะไรมี ตะกอนมีอะไรบ้าง ตะกอนพวกนี้นะครับก็คือจะถูกเกิดการพัดพาพัดพา นักศึกษานึกถึงแม่น้ำก็ได้อ่านะครับ แม่น้ำสายหนึ่งก็จะมีต้นน้ำ จำได้ไหมครับว่า sorting เป็นอะไร ต้นน้ำ sorting ก็คือ poor sort อ่าถัดมากลางน้ำกลางน้ำเราจะได้
Poor source
sorting แบบไหนครับ ก็คือ
Moderate source
อ่า moderate source นะครับ สุดท้ายพอปลายน้ำหรือแถวป่าชายเลนก็ได้ เราก็จะเป็นลักษณะของ well source นะครับ ได้เป็นพวกโคลน
Well source
ทีนี้ กรวดพวกเนี้ยหรือตะกอนพวกเนี้ยนะครับ อันนี้คือพูดอันนี้คือพูดคร่าวๆในภาพรวมนะครับ ว่าตะกอนพวกนี้จะทำให้เกิดตำแหน่งการคัดขนาดอย่างไร ทีนี้พอเม็ดตะกอนพวกนี้นะครับ เกิดการสะสมตัวนะครับ ก็จะมีการสะสมตัวเป็น สอง แบบ ก็คือการสะสมตัวโดยเม็ดตะกอนนะครับ ทีนี้นักศึกษาก็จะรู้ว่านอกจากเม็ดตะกอนแล้วจะมีสารละลาย ทำให้เกิดหินตะกอนอีก ก็คือสารละลายตกตกตกผลึกนะครับทำให้ หินตะกอนนะครับ แบ่งได้เป็น สาม ประเภท ดังนี้นะครับก็คือ หินตะกอนเนื้อเม็ด เราเรียกว่า Clastic sedimentary rock นะครับ หรือหินตะกอนเนื้อเม็ด ต่อไปคือหินตะกอนเคมี หรือ chemical sedimentary rock และก็ หินตะกอนชีวเคมี biochemical sedimentary rock เราสามารถแยกเป็น สอง กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือ clastic กับ non clastic หรือตะกอนเนื้อเม็ดกับไม่ใช่เนื้อเม็ดนะครับ ทีนี้ใน อันในคลิปนี้นะครับจะขอพูดในเรื่องของ clastic sedimentary rock ก่อนนะครับ clastic นะครับ แปลความหมายก็คือเม็ดนะครับ เม็ดตะกอนหรือเม็ดกรวดที่เราเห็นเนี่ยครับ อันนี้เราเรียกว่า clastic นะครับ clastic เมื่อกี้ตอนต้นคลิปที่พูดไปแล้วนะครับว่าเราพบตำแหน่งต่างๆ ก็คือ sorting ถ้าทีนี้เราลองมาดูนะครับ หนึ่งก็คือบริเวณต้นแม่น้ำนะครับ อ่าต้นแม่น้ำต้นแม่น้ำจะมีกรวด ค่อนข้างมีขนาดใหญ่กรวดขนาดใหญ่เมื่อสะสมอ่า deposit เมื่อเกิดการ compact ก็คืออัดแน่น และสุดท้ายเกิดการ เชื่อมประสานก็คือ cementation นะครับ จะทำให้ได้หิน clastic ประเภทที่หนึ่งที่มีขนาด grain size ใหญ่ที่สุด เราเรียกว่า conglomerate หินกรวดมนกับ breccia หินกรวดเหลี่ยมนะครับอ่าหินกรวดมนกับหินกรวดเหลี่ยมต่างกันยังไง หินตามชื่อเลยนะครับกรวดมนก็คือเม็ดกรวดมีขนาดเป็นไงครับ มนมนนะครับมนมนกรวดเหลี่ยมก็คือกรวดมีลักษณะเป็นเหลี่ยมเป็นมุมอ่ะเราลองดูตัวอย่างกันนะครับ อันนี้นะครับเป็นพวกหินกรวดมน นักศึกษาสังเกตนะครับ กรวดที่อยู่ในนี้ เราจะเรียกเม็ดใหญ่ๆพวกนี้นะครับ เรียกว่า clast นะครับ clast แล้วก็มีตะกอนเม็ดเล็กๆนะครับเม็ดเล็กๆ เราเรียกว่า groundmass นะครับ หรือ matrix นะครับ groundmass หรือ matrix นะครับอ่าซึ่งเม็ดใหญ่ๆพวกนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็น clast หรือเม็ดตะกอนขนาดใหญ่ พวกนี้มีลักษณะของเขาเป็นไงครับ เราลองนักศึกษาสังเกตมีลักษณะ จะ มนมนอ่าอันนี้คือลักษณะของ clast ที่มีลักษณะมน นักศึกษาสังเกตได้เลยครับ ไม่ต้องสนใจเอ่อ matrix หรือเนื้อพื้น เราเรียกว่าเนื้อพื้นนะครับ ซึ่งเราก็คือพวกนี้ถ้าสมมตินักศึกษาสังเกตเห็นเม็ดกรวดมีขนาดมีลักษณะเป็นมนมนเราจะเรียกหินแบบนี้ว่าหินกรวดมนอ่า ต่อไป ถ้า กรวดมีลักษณะเป็นเหลี่ยมเป็นมุมอ่านักศึกษาสังเกตนะครับ เราจะเห็นว่ากรวดเนี่ยมีลักษณะแหลมๆเป็นเหลี่ยมเป็นมุม แบบนี้เราจะเรียกว่าหินกรวดเหลี่ยมนะครับ สังเกตนะครับ เราจะสังเกตกันที่ เม็ดกรวดนะครับ มนกับเหลี่ยม นะครับอ่าหินกรวดมนเราเรียกว่า conglomerate อ่าหินกรวดเหลี่ยมเราเรียกว่า breccia นะครับ ก็คือกรวดมนกรวดเหลี่ยม ทีนี้เมื่อกี้อาจารย์พูดว่า groundmass หรือ matrix เป็นยังไง นักศึกษาสังเกตนะครับ บริเวณนี้เราจะ อันนี้คือ clast clast นะครับ clast ทีนี้สังเกตไหมครับ ระหว่าง clast จะมีเม็ดเล็กๆปนอยู่ในนี้ เม็ดเล็กๆปนอยู่ในนี้นะครับ อันนี้เราเรียกว่า matrix matrix คืออะไร matrix ก็คือพวกตะกอนขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นพวก ทราย silt clay นะครับ นักศึกษาสังเกตตรงนี้ก็ได้ อ่าอันนี้นะครับ สมมุติถาดนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นหิน เม็ดใหญ่ๆพวกเนี้ยจะประพฤติตัวเป็น clast เม็ดเล็กๆ ตรงเนี้ยครับนักศึกษาเม็ดเล็กๆพวกเนี้ยครับเขาจะ เชื่อมประสานกัน เราจะเรียกบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเราจะไม่แยกนะครับ เรียกว่า matrix อ่าทีนี้ หินกรวดมนหินกรวดเหลี่ยมบอกอะไรเรา นี่นักศึกษาจำเรื่อง sorting ได้ไหม เป็นยังไงครับ ปกติแล้วต้นน้ำเนี่ยครับกรวดของเขาจะค่อนข้างปนเยอะ sorting ของเขาก็จะมีการ คัดขนาดหรือ sort หรือคัดขนาดนะครับ ก็คือคัดขนาดไม่ค่อยดีนะครับคัดขนาดไม่ค่อยดี เราจะสามารถเห็นมีเม็ดใหญ่เม็ดเล็กปนกันอยู่เลยไปนะครับ อ่านี่คือเรียกว่าหินกรวดนะครับ หรือกรวดเหลี่ยมกับกรวดมนอ่า ถัดมา เมื่อ ลดลงไปนะครับ ประมาณกลางน้ำหรือแล้วแต่นะครับ ช่วงนั้นขนาดของตะกอนเล็กลงมาตาม Wentworth scale นะครับ Wentworth scale นะครับ ก็ทำให้ได้จาก gravel นะครับ เป็นอะไรครับ เป็น sand จำได้ไหมครับจำได้นะจำได้นะ เป็น sand เราก็จะมีหินที่เรียกว่าหินทรายอ่าก็อันนี้นักศึกษาก็รู้แล้วครับว่าคือส่วนมากก็คืออะไร ก็คือเม็ดตะกอนขนาดทรายมาสะสม แล้วก็มาแข็งตัวเป็นหิน ทีนี้นักศึกษานักศึกษาจำได้ไหมครับว่าทรายก็จะมีตั้งแต่ ทรายหยาบ ไปจนถึงทรายละเอียดอ่าทรายหยาบก็คือพวก coarse sand very coarse sand medium sand ก็คือทรายปานกลางขนาดปานกลาง และสุดท้ายก็จะได้เป็นทรายละเอียด พอเวลาทรายพวกนี้ครับแข็งตัวเป็นหิน ก็จะทำให้ได้เป็นหินทรายที่มีขนาดต่างกัน ก็คืออ่ะนักศึกษาสังเกตพวกนี้ เห็นไหม อ่ะนักศึกษาสังเกตตรงนี้ก็ได้ อันเนี้ย อันนี้คือหินอ่านักศึกษาดูก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ก้อนนี้นะครับ ก้อนนี้อ่า แล้วก็ ก้อนนี้ อันนี้เดี๋ยวยังไงนักศึกษาสามารถเข้ามาดูในแลบได้อีกทีนะครับ ซึ่งอาจารย์จะได้เตรียมเอาไว้ให้ทุกคนได้ดูนะครับ นักศึกษาสังเกตนะครับสามก้อนนี้ก็คือเราจะเห็นว่าขนาดตะกอนหรือขนาดเม็ดทรายเนี่ยจะมีขนาดต่างกัน นะครับ ก้อนขวามือจะมีขนาดเม็ดทรายมีขนาดใหญ่ ส่วนอันนี้ก็จะมีขนาดที่เล็กลง ซึ่งเราสามารถ ใช้การสัมผัสนะครับ สามารถ touching อ่าสามารถสัมผัส หรือรู้สึกได้เอาณตอนนี้นักศึกษาอาจจะสัมผัสไม่รู้สึกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอเข้าแลบนักศึกษาจะสามารถรู้ได้ว่าอ๋อแบบนี้เราเรียกว่าทรายหยาบทรายละเอียด
ด้านขวาก็จะมีความสากมือมากกว่า
ใช่นะครับอ่ะประมาณนี้
นี่ก็จะเนียนๆ
หรือถ้าใครเคยซื้อกระดาษทรายคล้ายๆกันนะครับ กระดาษทรายก็ได้ อันนี้เราเรียกว่าหินทรายนะครับ หินพวกนี้มักจะเกิดบริเวณตามกลางแม่น้ำตาม เอ่อแถบของช่วงกลางๆ พลังก็คือลดลงนะครับ ทีนี้ถัดมาตาม Wentworth scale นะครับ gravel sand ต่อไปเป็นอะไรครับ silt และ mud กลุ่มนี้ก็คือจะอยู่บริเวณปลายน้ำนะครับ เอ่อตะกอนที่มีขนาด silt นะครับ เมื่อสะสมตัวนะครับ นักศึกษาจะได้หินที่เราเรียกว่า siltstone นะครับ หรือหินทรายแป้ง ซึ่งหินทรายแป้งก็จะมีตะกอนที่มีขนาด silt เป็นส่วนใหญ่ ก็คือทรายแป้งเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งหินก้อน หินชุดนี้นะครับ จะสามารถแยกโดยใช้การสัมผัส ยาก บางทีเราสัมผัสเนี่ยเราอาจจะแบบไม่เหมือนหินทราย ซึ่งหินทรายเนี่ยเราสามารถสัมผัสเป็นทรายหยาบทรายละเอียดได้นะครับ แต่หินทรายแป้งเนี่ย เราสัมผัสไม่ได้ เทคนิคในการสัมผัสก็คือ อันนี้ใช้กันทั่วโลกนะครับ เราจะใช้หินก้อนนี้ นักศึกษาเลือกมุมตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เอามาถูบริเวณหน้าฟัน หน้าฟันนะครับ อ่า นักศึกษาก็ถูบริเวณ นะครับ ลักษณะของหิน siltstone นะครับเขาตรงบริเวณหน้าฟันนะครับ หน้าฟันนี้เราก็ถู ถูเบาๆนะครับไม่ต้องถูเยอะ เราจะรู้สึกได้ยิน ของเราเองนะครับว่ามันจะรู้สึกดัง คิดๆหรือมันขูดหน้าฟัน หรือขูดผิวฟันนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของตะกอนพวกทรายแป้ง ซึ่งแตกต่างจาก ตรงกลุ่มของ claystone claystone นะครับ จะมี เนื้อที่ค่อนข้างจะเรียบกว่านะครับอ่าเราสามารถถูได้เลยก็คือถู เขาจะรู้สึกลื่น ไม่มีลักษณะเหมือนกับมีอะไรมาขูดที่ผิวฟัน อันนี้จะเป็นลักษณะของ claystone นะครับอ่าอันนี้นะครับคือทรายแป้งนะครับทรายแป้ง จำไว้ครับเมื่อกี้ก็คือเราพูดถึง sandstone แล้ว แล้วก็ siltstone นะซึ่งมีขนาดเล็กกว่า และสุดท้ายก็จะเป็น พวกกลุ่มของ clay นะครับ ต่อไปนะครับเราจะเรียกว่าหินกลุ่มนี้ก็คือพวกกลุ่มของ shale กับ mudstone นะครับ shale กับ mudstone อ่า กลุ่มนี้นะครับนักศึกษาจะเห็นว่า ตะกอนของกลุ่มนี้ก็คือตะกอนที่มีขนาด silt กับ clay ซึ่ง นักศึกษาไม่สามารถใช้การสัมผัสบอกได้แล้วเพราะเนื่องจากเป็นยังไงครับ ละเอียดมากจนทำให้เราไม่สามารถจำแนกได้แต่เราสามารถรู้ได้ว่ากลุ่มนี้เราเรียกว่า mudstone หรือ claystone แล้วก็ shale ทีนี้ สองตัวเนี้ยครับเราเรียกต่างกันยังไง claystone กับ shale อ่า claystone กับ shale นะครับเป็นหิน ตะกอนที่เกิดจากตะกอนขนาด clay นะครับขนาด clay มาสะสมรวมกัน สิ่งหนึ่งที่แตกต่างนักศึกษาสังเกตบริเวณนี้นี่ เห็นบริเวณนี้ไหมครับเส้นๆริ้วๆๆๆพวกนี้นะครับริ้วๆๆพวกนี้ อันนี้เราเรียกว่า fissility หรือเราอาจจะเรียกว่า fissile fissility ก็คือ รอยชั้นเล็กๆนะครับนะเป็นชั้นการสะสมตัวเป็นรอบของพวกตะกอนที่มีขนาดละเอียด ซึ่งปรากฏเป็นลักษณะเด่นของหินที่ชื่อว่าหินดินดานหรือหินเชล นะครับหินดินดานหรือหินเชลนะครับอันนี้นะครับทีนี้เรามาดูก้อนนี้อ่าก้อนนี้ นักศึกษาสังเกตดูเนื้อของเขาจะคล้ายกันแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือ หิน mudstone หรือหิน หินก้อนนี้นะครับจะไม่มีลักษณะของ fissility ปรากฏอยู่ เขาจะเกิดแบบเป็นมวลหนาเป็นก้อนนะครับไม่มีชั้นบางๆแบบเมื่อกี้ อันนี้เราจะเรียกลักษณะพวกนี้ว่าหิน claystone หรือ mudstone อีกอันหนึ่งที่เป็นลักษณะสำคัญนะครับนี่ นักศึกษาเห็น ลักษณะโค้งเว้าพวกนี้ไหมครับ เราเรียกว่าลักษณะการแตกแบบ conchoidal หรือก้นหอยอ่านักศึกษาสังเกตเขาจะเหมือนแบบเป็นเปลือกหอยหรือวงหอยอะครับ โค้งโค้งโค้งเหมือน เหมือนผิวแก้วก็ได้เนี่ยไหมนะครับอันเนี้ยเป็นลักษณะเฉพาะของกลุ่มที่เป็นเนื้อตะกอนพวก clay นะครับซึ่งเขาจะไม่มีริ้วริ้วริ้ว fissility อันนี้เราเลยเรียกว่าหิน claystone อ่ะโอเคนะครับ สำหรับ clastic นะครับจำนักศึกษาจำก็จะมีหินที่นักศึกษาต้องรู้ก็คือจะมีกลุ่มหินกรวดก็คือกรวดมนกรวดเหลี่ยม ถัดมาก็คือกลุ่มของกลุ่มหินทรายก็จะมีตั้งแต่ coarse sandstone medium sandstone หรือ fine sandstone ซึ่งเราจะเรียกเรียกรวมๆว่า sandstone จริงๆมันจะมีกลุ่มที่เรียกว่า siltstone นะครับและสุดท้ายก็คือกลุ่มของ หินดินดานกับหินโคลนอ่าอันนี้ก็คือพวก shale กับ mudstone นะครับ สำหรับ clastic sedimentary rock หรือหินตะกอนเนื้อเม็ดนะครับก็มีประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับหินทรายนะครับเราสามารถเรียกชื่อหินทรายตามองค์ประกอบของ เอ่อตะกอนได้นะครับซึ่งเราจะใช้ตารางสามเหลี่ยมที่เรียกว่า ternary diagram ก็จะมีประกอบไปด้วยควอตซ์นะครับมี เฟลสปาร์แล้วก็มี rock fragment นะครับก็คือมีโดยตัวควอตจะเป็นตัว Q อยู่ข้างบนนะครับแล้วก็มีตัว F หรือเฟลสปาร์อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็มีตัว R หรือ rock fragment ทีนี้ หินทรายนะครับที่มีปริมาณของควอตซ์มากนะครับเราจะเรียกว่า arenite หรือ quartz arenite ซึ่งนักศึกษาจะต้องใช้ hand lens นะครับ อ่าอันนี้ hand lens นะครับส่องดูนะครับซึ่งนักศึกษาจะเรียนรู้มาแล้วนะครับว่าผลึกควอตซ์จะมีลักษณะผลึกใสๆนักศึกษาส่องเข้าไปนะครับก็จะพบว่า เห็นลักษณะของเนื้อหินที่มีปริมาณควอตซ์เยอะอ่าณตอนนี้เราปริมาณด้วยสายตา ถ้าปริมาณควอตซ์เยอะ เราจะเรียกว่า quartz arenite หรือ arenite sandstone นะครับอ่าทีนี้ถ้ากรณีที่นักศึกษาส่องแล้วนะครับ มีปริมาณแร่ที่ไม่ได้ใสๆเป็นเม็ดขาวๆหรือขุ่นๆค่อนข้างเยอะ แยกให้ได้นะครับว่าเป็นเฟลสปาหรือ rock fragment อ่าถ้าปริมาณของควอตซ์น้อย ตัวขุ่นๆที่ดูแล้วเป็นเฟลสปาเยอะ เราจะเรียกหินก้อนนี้ว่า arkosic sandstone arkosic sandstone นะครับ ก็คือมีปริมาณของพวกเฟลสปาค่อนข้างเยอะนะครับ หินก้อนนี้จะค่อนข้างผุง่ายนะครับ ถ้ามีปริมาณของเฟลสปาเยอะ และสุดท้ายนะครับ หินทรายอีกตัวหนึ่งจะมี rock fragment หรือเศษหิน ซึ่งก็คือเป็นหินอื่นๆ หินใดๆก็ตามนะครับ ที่ปนเข้ามาในเนื้อหินที่ไม่ใช่ควอตซ์หรือเฟลสปา นักศึกษาส่องแล้ว แร่ใสๆก็น้อย แร่ที่ขุ่นๆก็น้อย แต่ดูเม็ดอื่นๆ ที่เป็นเม็ดสีดำๆ เม็ดสีอะไรพวกเนี้ย ซึ่งเราตัดสินใจแล้วเราดูแล้วว่ามันคือเป็นพวกของ rock fragment เยอะ เราจะเรียกกลุ่มนี้ว่า greywacke นะครับ greywacke sandstone ก็คือเป็นหินทรายสกปรกนั่นเองก็คือมีสิ่งอื่นปนอยู่เยอะนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นทั้งหมด สาม กลุ่มหิน เราจะเรียกชื่อ พวกนี้ก็คือ arenite arkosic แล้วก็ greywacke นะครับ อันนี้คือการเรียกชื่อหินทรายนะครับ